ในสังคมโลกมนุษย์เราเห็นว่ามีบุคคลเป็นโรคประดัดอย่างหนึ่งคือบุคคลผู้มีปมด้อยในตัวเองคือกำลังปิดตังปมด้อยของตนเองหรือปิดตังความต้นเด่นอะไรบางอย่างไว้จึงคมโคูให้ผู้อื่นจัดความเก่งตัวหรือเก่งกว่แ่งใจที่จะพูดออกมาหรือสแสดงความเก่งในสิ่งที่ตนเองถนัดออกมา,มาเพื่อปิดตังความดูน้อยของตนเอง เอือไปตังการรักษาของตนเองเป็นคนปล่อยโรคจิตประเภทนาะักนณะเพราะอับอายตนเองจริญชอบตำตัวต่างใส่ผู้อื่นยกตนข่มผู้อื่นผู้จาต่อหน้าต้องคมดูดีเพราะต่อหน้าต้องคมมันแสดงออกท้าแท้ที่ตัวเองไม่ได้ที่เป็นตัวเองไม่ได้เต็มที่บางคนเพระเนี่ยรู้ป็นตะรู้อยู่ว่าพูดแบบนี้กระทำแบบนี้ไม่ได้แต่ก็จะพูด จะคิดจะทําพูดทำจติตที่ไม่ได้รับการอบรมติดนานเมื่ออยู่เบื้องหลังต่อสังคมแล้วเขาเพราะนั้นก็คนมประเภทนั้นก็กลับลอยธรรมชาติของตนเองในบางครั้งที่หลงลืมไปหลงลืมตนเองไปเนียได้บางครั้งที่เกิดความรลภสนเกิดควบคุมคามยากนั้นไม่ได้แม้จะดุแข็งแข็งพื้นธรรมชาติของตนเองที่ไปชอบขค,คนอื่น ที่ไปชอบขอ่มคนอื่นอดอมประมาณสร้างภาพนะตลอดเวลาแล้วก็คือสร้างภาพข่มขู่ผู้อื่น,นให้สแสดงว่ารู้สแสดงศักยภาพของตนเองเพราะต้องการทห้คนรู้สึกได้ก,กว่าตลอดก็คนอื่นจะได้ดีก,กว่ากลัวว่าคนอื่นจะเด่นดังกว่าคอยต้องแต่จะเปรียบตลอดผู้อื่นจะรู้สึกโดนลูกหลานตลอดนั้นโดนคอ,อยตุบป,ประดังนั้นโดนตุบป,ประดัง เหตุการณ์หลายๆอย่างมันบ่บอกเขาว่าเขากลัวจะขึ้นหน้ากระตาตัดเองง่ายง่ายๆ่ก็คือเขาเป็นคนที่อิฉาฤิษยาที่สัมผปสได้บางคนก็ถอบบังคับควบคุมผู้อื่นโดยไม่ได้ดูผูมโนผูมจิตผูมธรรมโดยพยายามรวงล่อตอกให้หลงกลวางแผนให้จิกจับดักอย่างไม่ไร่มารยาท เพราะตัวเองไม่รู้จักมารายาทอย่างที่แท้จริงทำงานในการสร้างภาพดวงโลกลวงสังคมทั้งที่ตัวบุคคลนั้นแท้จริงแล้วจิตใจมีแต่ความเจ้าายจิตใจีสกรปรกอยู่เต็มจิตสุดท้ายก็เผื่อการอกลวงเป็นดักเพื่อเงินเป็นดักบูชางเงินคือพระเจ้าบางคนแม้เป็นพระก็นับถือเงินเป็นสานะนับถือเงินเป็นพระเจ้ามากกว่าพระพุทธเจ้า คนทุกคนเนี่ยคงเคยเจอคนประเภทที่คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองดีรอดกว่าใครพวกนะนี้นะหรือไม่มีใครจะเทียบเทียมชันไดน้เรามันอยู่คนละชั้นกัน <Okay. S 1> พอเจอคนแบบนี้แต่ละครั้งก็เผลอเกิดความรู้สึกเอมิมนะเอิมละอาทุกทีทั้งหมั่นไส ถ้ากดต้องสารไม่ได้จะเขาเป็นแบบนี้เป็นโรคต้องการกบปมได้ของตนเองนั่นก็เป็นสาเหตุเกิดจากความอยากให้ผู้อื่นยอมรับมากเกินไปโดยไม่ได้ดูอายุงานความรูก้การเรียนรูก้การศึกษาแล้ไเลยคิดปรุงแต่งไปเอาแล้วบางสมคนเนี่ยขี้เกียจเียนก็พยายามสร้างภาพจุดดนเอของตัวเองออกมา นึกคิดไปเองคิดว่าบางคนแกเกินไปแล้วที่จะเรียนอายุมากแล้วไม่อยากเรียน,เ,นยเรียนก็เพื่อเอาใจพวกของเขาประชาเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจริงจริงดังนั้นบุคคลประเภทนี้จึงชอบสร้างภาพโชว์พาวเวอร์โชว์ง้าวโชว์โง่นะโชว์ความเก่งโชว์ความที่โกงนะที่รลงที่ว่าเป็นความสลาจะแท้เป็นความพิโกนในเขานั้นต่างลงตัวเองเป็นคนที่หวางพร้อมเก่ง บางทีเนะนี่ยเราจะขึอายแทนคนประเภทนี้ที่ทำไปโดยไม่มีเหตุผอุปสคนะความละอายใจแเกงก,นะก,กลัวบาปนะจากคนที่โกงมิจฉาชีพนักต้มตุนนักปลวกเนหะือบา,นะบางทีเราคิดนาเผลอคิดไปแล้วนะมึงทำเงินได้ขนาดนี้เหรอแหกกฎที่กฎเกณฑ์ทุกอย่างเพราะความทะเยอทะยานอยากเจนเกินพอดีมีความอยากดีอยากเด่นอยากดังจนะเกิน,นมิต คือกรเน้น,นพอดีจนทำลายกฎเกณฑ์ระเบียบประเพณีที่งิงามเพราะความอยามีแสงลดแสงจริงแล้วอยู่เ,เงียบนั่งอยู่เฉยๆก็มีแสงได้เองโดยที่ไม่ต้องพูดในสังคมมนุษย์ยุคปัจจุบันนั้นสังคมต่างกระตุ้นให้เกิดในกฉาไปพวกมากมายทัมนุษย์ต่างคิดวิธีหาเงินสาพัดวิธีแม้แต่วงการพระเมื่อก่อนนี้ยุคก่อนนี้งานศพ นะนี่นะพระไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะเอ,เอาไปฝังเ,เอาไปเผาได้ก็แล้วกันไปคนที่เรนเห็นว่า,าคนทำไวยก่อนเนี่ยก็เรียงเห็นว่าการพิจารณาสุาสุภะหรือพิจารณาซากศพเนี่ยเพื่อให้จิตท่านจะได้สดุ่งสะเทือนใจบ้างเพื่อท่านจะบรรลุคนไม่มนะก็ได้สงฆ์คนบนุน จากการที่ทําให้ท่านมีจิตทลุดพ้นจากความอยากสังกูงว่าิตของเราเนี่ยก็ตอนนี้เกิดแก่เจ็บตายวนเวียนไปมาไม่มีสิ้นสุดเพราะกระเพาะความอยากต่างๆนานาก็เหมือนท่านไปบางสกุลเพื่อที่จะโนกท่านแต่สมัยนี้ทำเป็นกิจการทําเป็นกิจการกันนําสันทรทุกวัดนะกับทุกวัดแต่ก็ไม่ทุกวัดนะเพราะวัดจะมีหมู่บ้าน จนท่านตละท่านบ่อยเสด็จปิ้นไปนะเมื่อมีเงินเยอะๆพระก็ไม่ใช่พระกิเลสมรทศตัต์ต่างๆมีมากมายทั้งผู้หญิงทั้งยาเจ็บเจ็บรวมทั้งนักหลกลวงก็จะมาร่างเงินของพระด,ด้วยรวมทั้งการอิจฉาริษยาทำลายล้างหลอกลวงกันจากพระด,ด้วยกันก็ขอจบการบรรยายว่าจะเพียงเท่านี้